สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบเกม Angel's Tale นะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกม แนวที่เรียกว่าจีบสาวก็จะว่าได้เป็นแนวที่คนไทยทำครับ เอ่อ เนื้อหาส่วนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อืม การจีบสาวของ นักศึกษาคนหนึ่งที่อยู่ในไทยนะครับ <coughs> ซึ่งมันจะเป็นยังไงนั้นเราก็จะมาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยก็จะมาดู option ก่อนครับ ก็จะมีให้ปรับ Sound Music หรือว่า Display ผมเล่นเต็มจอนะครับ <coughs> อ่ะ เรากลับที่เมนูต่ออีกที ก็จะมีโหมด Begin เริ่มเกม แล้วก็ เล่นต่อ หรือว่า Extra หน้าพิเศษคืออะไรเนาะ อ๋อ ก็จะมีแกลเลอรี่กับฟังเพลง แล้วก็วิดีโอที่เปิดครับ เราจะมาดูภาพภาพรวมภาพกันนะครับ เชด ถ้าจะหาเกมนี้ก็ถ้าใครอยากได้ก็ บอกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ใส่ลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ อืม ที่ปลดล็อกก็มีอยู่แค่นี้ งั้นเราไปดูเพลงอะไรกันครับ มีเพลงเยอะเลยนะครับเนี่ย โอเค แล้วก็กลับที่หน้าเมนูครับ เรามาเริ่มเกมกันเลยครับ เออ มันเป็นบทประเภทที่ว่า อืม ก่อนหน้าก็จะพี่ก็จะบ่นบ่นเรื่อยไป ผมจะขอข้ามไปเลยนะครับ เจ๊ อืมเจ้าม่วง เกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ย What What the จะตัวประหลาด ลิจะทำอะไรเนี่ยลิ ตัวประหลาดสีชมพูไวๆ เขาไม่ตอบคำถามนั้น อ๋อ คือผู้หญิงคนเนี้ย เอ่อ เป็นน้องสาวของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าป่า แต่ว่าน้องคนนี้ชื่อว่าน้องฟ้านะครับ มือระดับ เสียงเบื่อหน่าย ไม่เอาเนอะเร เจ้าตัว มันมันใช่ไหมเนี่ย ถ้าที่ดูไม่ไม่ใช่อย่างนี้นี่ เอ่อ อืม เอานี้แล้วกัน อะไรครับพี่ นี่มันเรื่องอะไรกัน อืม รู้สึกว่าจะจะไม่ใช่อย่างที่คิดแล้ว นะฮะ นางฟ้า ก็ มันจะโดนต่อยให้หลับไปนะครับ เอ่อในในในเกมนี้ก็จะมีอยู่หลายบทด้วยกันครับ ถ้าถ้าไม่ข้ามสคริปต์ก็จะเป็นบทอีกบทหนึ่งแต่ถ้าข้ามสคริปต์ก็จะเป็นบทอีกบทหนึ่งครับ เอ่อเราก็จะมา present ดูนะครับ สำหรับตัวเกมนี้ option เสริมมันก็เหมือนในเกม จีบสาวทั่วไปครับ ก็จะมีซ่อนกรอบ โอเคคลิกเมาส์ก็จะขึ้นมาโหลดเล่นต่อหรือว่าบันทึกไว้ แล้วก็ option หน้าปรับแต่งครับ โอเค แล้วก็จะมาดูกัน ก็จะเป็นฉากนี้มั้ง เออ แต่ว่าคงคงจะคงจะไม่ใช่อ่ะ ที่จำได้มันจะไม่มีไอ้คำพูดอย่างนี้ขึ้นมา มีคำพูดอีกแบบหนึ่ง สวัสดีครับ จากนั้น ก็จะเป็นน้องของเรานะครับ อืมกล่องสีดำ มีอะไรผมช่วยหรือเปล่าครับ ตัวจ่ายประจุหรือว่าแบตเตอรี่ ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ยินที่ผมพูดเลยเหรอเนี่ย กำลังสื่อสารกับหรือเธอจะไม่รู้ผมกำลังพูดกับเธออยู่ <coughs> นี่นี่คนครับ มีอะไรช่วยหรือเปล่าครับ เอ่อ อีกครั้งหนึ่ง ถ้าการใช้เวลานานกับพี่จัง อืม ว้า โอ้ยทำไมโดนเมินซะอย่างนั้นล่ะ คืออาจจะกำลังยุ่งจนไม่มีสนใจรอบๆตัวเธอก็ได้นะ เอาละลองเรียกเธออีกครั้งสักครั้ง คุณครับ ให้ผมช่วยดูเจ้ากล่องนั้นได้ไหมครับ เอ๊ะเหมือนเธอเธอจะพูดกับเรานะ แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง เธอได้งั้นผมรู้ทันทีว่าผมกำลังเจอกับอะไรอยู่ครั้งแรกที่ผมกับพวกนั้นในสภาพแบบนี้ ตั้งแต่เด็กแล้วที่ความสามารถในการมองเห็น เชดมองเห็น สิ่งที่ไม่ควรจะมองเห็น และตัวที่เก็บ ทีละก้าวอย่างช้าหรือว่าบางที กูว่าแล้ว ไม่บอก แต่แล้ว หรือว่าเขาจะมองเห็นเราจริงๆนะ วิธีนี้ใช้ได้ผมเสมอ มองเห็นเราหรือเปล่าคะ นี่นะต่อไปใกล้รู้สึกเป็นแค่น้อย ผมไม่เธอสังเกตดีๆครับมองมองเห็นจริงๆสินะ ไม่เห็นไม่เห็นผมความในใจ โชคดีจัง ที่แบบอะไร เอ๊ะเอ๊ะตัวนี้มันอะไร จริงๆเกมนี้ก็เพิ่งไม่รู้ว่ายังไงแต่ผมเพิ่งเจอวันนี้ผมเพื่อนเอามาให้แล้วถ้ามีใครอยากเล่นหรือยังไง ส่วนมากคุณจะ เน้นแบบ อ่านแบบไวๆอะไรเงี้ย แต่แต่ถ้าใครที่ชอบเกมจีบสาวแล้วแบบ รู้สึกว่าโดนใจเกมนี้ก็บอกได้นะครับ จริงๆก็มีอยู่ประมาณสักสองสามเกมนี่แหละที่ผมส่วนมากก็จะเป็นภาษาไทยมีไม่กี่เกมหรอกครับส่วนมากก็จะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าคนถ้าคนที่เป็นแนวจีบสาวอยู่แล้วที่ชอบผมก็จะ ขอโทษว่าที่ต้องกดฉากเร็วๆเพราะว่า ไม่ค่อยได้สนใจเนื้อเรื่องเท่าไหร่ครับ ก็จะมาให้ดูครับว่าตัวเกมเป็นยังไงคะแนนเท่าไหร่ครับ ซึ่งถ้าเต็มสิบนี่ผมคงให้ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดนะครับประมาณหกเจ็ดแปดเนี่ยเอาให้ให้เจ็ดเลยแล้วกัน ฉากซึ่งค่อนข้างที่จะ ซ้ำอยู่ประมาณสักหลายรอบอยู่มั้งแล้วก็ คำพูดที่มันแบบ อย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันยาวเหยียดมาก ช้อยให้เลือกก็จะมีอยู่ประมาณสักสองสามช้อยอะ ถ้าผมเล่นเริ่มแรกก็จะเห็นสองสามช้อยนะแต่ว่าช่วงหลังๆก็จะไม่รู้ แต่ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็สามารถเล่นได้นะครับเอาละครับก็ถึงเวลาช่วงสุดท้ายของเราก็จะ ขอ ฝากไว้ว่าใครที่ชอบเล่นเกมจีบสาวหรือเกมที่ทำให้รู้สึก อินไปกับมันผมก็ดีใจด้วยนะครับแล้วขอให้คลิปส่วนส่วนหนึ่งในคลิปคลิปนี้ทำให้ เป็นประโยชน์ต่อคนที่จะศึกษาเกม จีบสาวครับก็ขอจบการแคสเกมนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ